สวัสดีจ้าลูกเพจมากันหรือยังเอ่ย อันนี้มาไลฟ์รอบที่สองแล้วนะสำหรับ อ่ะเพิ่งเข้ามาดูหนึ่งคนอ่ะโอเคเดี๋ยวรอก่อนสิบหกคนเข้ามากันเยอะๆแล้ว แม่แม่มากองกันตรงนี้มารวมกันที่ตรงนี้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าขั้นตอนวิธีการเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่ใส่เสื้ออีจัน วันนี้ใส่แบบชุดธรรมดาธรรมดาไม่ได้ใส่อีจันนะไม่ได้ใส่เสื้ออีจัน เพราะไปธุระมานิดหน่อย นะจ๊ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่แม่จ้าสวัสดีจ้า คือที่ดูคอมเมนต์น่ะเหมือนกับว่าหลายๆคนจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่เป็น M คูปองของโครงการแม่นมอีจันเฟสสองนะคะเหมือนว่าจะได้รับกันแล้วเป็นบางคนแต่ว่าก็มีบางส่วนที่ยังไม่ได้ซึ่งบางส่วนที่ยังไม่ได้เนี่ยก็ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคือตอนเนี้ย คือเซเว่นน่ะเขา เป็นคนส่ง เอส เอ็ม เอส เนอะก็ อาจจะขึ้นอยู่ในเรื่องของระบบด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็รอแป๊บนึงแต่ลูกเพจไม่ต้องกังวลนะคะคือว่าใครที่ลงทะเบียนมาแล้วได้รับได้รับสิทธิ์นะคะคือได้ ได้รับว่าสำเร็จเรียบร้อยอะไรแบบนี้ค่ะยังไงก็ได้แน่นอนแล้วก็ตัวคูปองเนี่ยมันจะอยู่ได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะ ตอนนี้ปิดลงทะเบียนแล้วค่ะตอนนี้เป็นเฟสหนึ่งกับเฟสสองปิดลงทะเบียนไปแล้วตอนนี้กำลังเริ่มที่จะเฟสหนึ่งเนี่ยคือให้เคอรี่ส่งของแล้วส่วนเฟสสองเนี่ยวันนี้แม่ๆก็เริ่มมารับนมได้เลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะเป็นนมโฟร์โมส ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรแบบ สี่กล่องหนึ่งแพ็คนะคะถ้าใครไปรับมาแล้วเนี่ยก็ถ่ายรูปมาอวดกันหน่อยนะคะ ปิดลงทะเบียนไปแล้วค่ะคือลงทะเบียนไปแล้วเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมนะคะ อันนี้คือเบลจะมาอธิบายวิธีการแล้วก็ขั้นตอนให้ฟังว่า คือมีลูกเพจคอมเมนต์ถามมามากๆเลยว่าทำยังไงบ้างไปที่ไหนได้บ้างใครไปรับแทนได้ไหมหรือว่าลงทะเบียนยังไง โอเคเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามคำถามอันนี้ก่อนเรื่องลงทะเบียนต้องบอกว่าการลงทะเบียนเนี่ยได้ปิดลงทะเบียนไปแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่า เราได้เปิดรับลงทะเบียนในเฟสที่สองไปแล้วเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาโดยได้ทั้งหมด สามพัน สิทธิ์โดยเฟสสองเนี้ยที่เราได้เพิ่งปิดไปเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็คือจะเป็นนมกล่องโฟร์โมสนะคะ โดยคนที่ได้รับสิทธิ์ในจำนวน สามพัน สิทธิ์เนี้ยทาง เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เขาที่ที่เป็นคน generate ในเรื่องของ M คูปองเข้ามาเนี่ย เขาก็ เป็นคนคิดขึ้นมาว่าเออในในช่วงเนี้ยคือด้วยความที่เราจะเราจะต้องประหยัดคนในการแพ็ค นะคะ แล้วก็รวมถึงประหยัดในเรื่องของการจัดส่งเนาะคือจะได้ไม่ต้องรอนาน เพราะว่านมกล่องเนี่ยถ้าหากว่าจัดส่งโดยระบบขนส่งเนี่ยมันอาจจะทำให้เสียหายได้ เช่น กล่องพังกล่องยุบกล่องบุบอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะคะ มันก็จะทำให้เกิดความเสียหายปิดลงทะเบียนไปแล้วค่ะลูกเพจขา อ่ะ ทีนี้พอมาเป็น M คูปองเนี่ย เดี๋ยวเบลจะเอาตัวอย่างให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ไข่สลิมขนมเหรอ อร่อยดีเคยกินอยู่ พี่อยากกินหรือเปล่า อ๋อ พ่อหนูเหรอ ยังไม่ตายค่ะ แล้วพ่อพี่ล่ะ ยังอยู่หรือเปล่า มาเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะว่า เอ่อ ตัวอย่าง เอส เอ็ม เอส ต้องบอกว่าตัวอย่าง เอส เอ็ม เอส ที่เบลจะเอาให้ดูอันเนี้ยลูกเพจไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยแม่ๆที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะ ขอความกรุณาว่าอย่าแชร์ เอส เอ็ม เอส หรือว่า อย่าแชร์ลิงก์ลงใน Facebook หรือว่าข้อความหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าแชร์นะคะ อย่าแชร์ เพราะว่าอาจจะมีผู้ที่ไม่หวังดีอะค่ะ เอ่อ สวมสิทธิ์แทนแม่ๆได้นะคะ อันนี้เราเป็นห่วงป้องกันเอาไว้นะคะ มาดู เอส เอ็ม เอส กัน ว่ารูปแบบของ เอส เอ็ม เอส จะมาเป็นแบบไหนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อ้าว ไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่นี่ ก็ไม่ได้บอกว่าพี่เป็น ก็ถามว่าพี่ชอบกินขนมเหรอ ฮะ พี่ขุนช้าง ก็อร่อยดี จะกินก็กิน ขนมหวาน ขนมไทย โอเค ถ้าไม่น่ารักมาเบลก็ไม่น่ารักตอบนะ เราไม่ได้รู้จักกัน อ่า นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวนะ อ่ะ ขั้นตอนแรกถ้าหากว่าลงทะเบียนสำเร็จนะคะ แม่ๆก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่ยืนยันว่าแม่ๆจะสามารถนำ M คูปองตัวเนี้ย ไปใช้ได้ไปสแกนได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาที่เข้าร่วมโครงการนะคะ โดย เอส เอ็ม เอส ที่แม่ๆได้จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแพนกล้องหลังดีกว่า มันจะได้ไม่สะท้อนเนาะ อ่ะ อันนี้ นะคะ จะได้แบบนี้ อ่ะ แล้วตัวเนี้ยสำคัญมาก ตัวเนี้ยสิ่งที่จะบอกก็คือ อ้าว ดับ ตัวเนี้ย อันเนี้ยที่เบล ที่เบลโชว์ให้อยู่เนี่ย อันนี้แม่ๆเอาไปใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยจะบอกว่าที่มันเป็นลิงก์ตัวเนี้ยค่ะ อย่าโพสต์ในโซเชียลเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าหากว่าโพสต์ลงไปเนี่ย อาจจะมีคนที่ไม่หวังดีที่เขาไม่ได้ลงทะเบียนที่เขาไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเลย เขาอาจจะมาสวมสิทธิ์แทนแม่ๆก็ได้นะ จากที่แม่ๆจะได้รับนมเนี่ย กลายเป็นว่าคนอื่นจะได้ไปแทนนะ อันนี้ เบลขออนุญาตห้าม ห้ามแชร์นะ ห้ามแชร์ อ่า เดี๋ยวเราจะสลับแป๊บนึง อ่า แล้วพอเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ย พอแม่ๆกดที่ลิงก์เมื่อสักครู่นี้เข้าไปอะค่ะ ก็จะเจอลักษณะแบบนี้เป็นตัว M คูปอง เราเรียกมันว่า M คูปอง ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น เอ่อ บาร์โค้ดนะคะ ก็ ไปเข้าไปหยิบนมก่อน นมที่แม่ๆจะได้จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เป็นนมรสจืดของโฟร์โมสต์นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ขนาด ที่เป็นแบบกล่องเล็กอะ กล่องเล็ก สี่กล่องนะคะ รวมกันเป็นหนึ่งแพ็คนะคะ อันเนี้ยจริงๆอะ เบลไปดูราคามาแล้ว ราคาของมันเนี่ยก็คือราคาแพ็คละ สี่สิบ บาท แต่อันเนี้ยแม่ๆก็คือได้ฟรีไปเลย แต่ว่าต้องมี M คูปองที่ลงทะเบียนเอาไว้นะ พอลง พอเราได้รับนมเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ ดับ พอหยิบนมที่เซเว่นเสร็จแล้วอะค่ะ นี่ อ่ะ ก็เดินไปหยิบ เดินไปหยิบนมมาแบบนี้ เดินไปหยิบนมมา อ่ะ ไปเลือกนม อ่ะ ดีเบลเอง ไปเลือกนม ไปเลือกนม อ่ะ พอไปเลือกนมมาเสร็จปุ๊บ มาที่เคาน์เตอร์เซเว่นนะคะ แล้วก็เนี่ยยื่นให้พี่พนักงานเซเว่นสแกนนะคะ สแกนแบบนี้นะ อ่ะ พอสแกนก็รับนมไปได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะบอกว่า อ่ะ กลับมากล้องหน้า ตอนนี้ก็บอกจะบอกว่าคือมีหลายคนที่ได้รับนมไปแล้ว แล้วก็มีการส่งรูปมาให้ทางเราดูเนาะ ทีนี้เนี่ยมันก็มีหลายคนที่สงสัยว่า เซเว่นบางพื้นที่ ไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก สาขาด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหมอชิด เกาะเสม็ด หาดทรายขาว บางเบ้า ท่าเรือเกาะเสม็ด คลองสนสิบเอ็ด เกาะล้าน บ้านทรายขาว เกาะสีชัง คือลูกเพจสังเกตดูนะว่า จะเป็นเซเว่นที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยที่ไม่เข้าร่วมโครงการนะคะ แล้วก็จะอยู่ตามสนามบิน เช่นสุวรรณภูมิ หรือว่าดอนเมืองแบบนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะลูกเพจ เหมือนเดิม อืม เอา หายอ่ะ เฟสหนึ่งรอแป๊บหนึ่งลูกเพจ เฟสหนึ่งตอนนี้เคอรี่กำลังจัดส่งอยู่ รอแป๊บหนึ่งนะ
อย่างเดียวนะ
อืม ตอนนี้เราปิดรับลงทะเบียนแล้วลูกเพจ
สวัสดีครับเอาไปถึงรายการครับ
ครับผมเอาเป็น
เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะ
คาราเมลแฟรปูชิโน่ non-fat หวานน้อยไซส์กลางครับ
อ่าค่อยบอกเราไปค่ะเอาวิปครีมไม่ให้ในสูตรรับไหมครับ
อ่าเอาเป็น extra whip ครับผม
extra whip ครับ
เดี๋ยวปิดฝาให้ด้วยนะครับ
มีแค่ส่วนตัวมาใช่ไหมครับ
เอาไม่มีครับไม่มี
อ๋อได้ครับ
ทีนี้ เราจะ
เอา
โอเค
มาบอกกัน
เพิ่มเติมไหมครับ
เอาอย่างเดียวครับผม
ว่าตัว
ตามไปได้เลยครับ
ไอตัว M คูปองเนี่ยมันก็มีระยะเวลานะคะ อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องๆตอบ ตอบพี่คนนี้ก่อนแป๊บนึง พี่กาฟิลบอกว่าลงทะเบียนวันที่สิบสองเฟสสองใช่ใช่ใช่ที่สองเป็นเฟสสอง แต่แจ้งไปว่าขอนมกล่องอ่าใช่ใช่ใช่ ใช่จะได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะแต่ว่ารอแป๊บนึงคือตอนนี้คือเซเว่นอ่ะเขาเขามีระบบการจัดจัดส่ง เอส เอ็ม เอส ตั้งแต่ตอนช่วงสิบโมงแล้วมันก็คือทีนี้มันมีสามร้อยสิบไงลูกเพจนะพี่กาฟิลมันก็อาจจะค่อนข้างช้า นิดนึงนะรอนิดนึงแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไม่ต้องเป็นห่วงคือคูปองเนี้ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันวันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมยังมีเวลาอีกหลายวันนะยังมีเวลาอีกหลายวันไม่ต้องห่วงนะคะ ข้อความจะทยอยทยอยเข้านะ ปิดลงทะเบียนไปแล้วพี่วิภาพร แป๊บนะคะ อ่า มาต่อกันดีกว่า ทีนี้คูปองเนี้ยมันก็จะมีเงื่อนไขนะคะ คือตัว M คูปองเนี้ยเขาก็จะมีระยะเวลาในการใช้งานอย่างที่เบลบอกไปนะคะ ก็คือถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถ้าหากว่าวันนี้แม่ๆยังไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เขากำลังทยอยทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส กัน ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของระบบ ซึ่งคูปองเนี้ยสามารถใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมเลย ตอนนี้ปิดลงทะเบียนไปแล้วค่ะ ปิดลงทะเบียนไปแล้วค่ะ พี่ชั่วฟ้าตอนนี้ปิดลงทะเบียนไปแล้ว ต้องรอนะคะ ต้องรอ แล้วก็ตัว M คูปองเนี้ยสามารถใช้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ทุกสาขาเลย แต่ว่ามีแค่ เจ็ดสิบหก สาขาที่เป็นแบบพวกแหล่งท่องเที่ยวอะนะคะ ที่จะไม่ได้นะคะ ที่จะไม่ร่วมโปรโมชั่นนี้ แล้วก็สิ่งสำคัญเบลเพิ่งขึ้นโพสต์ชี้แจงรายละเอียดไปก็คือว่าระวังการแชร์ลิงก์ของ เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะ เพราะว่าการที่แม่ๆแชร์ลิงก์ เอส เอ็ม เอส ลงบนโซเชียลเนี่ย เท่ากับว่าจะมีคนอื่นมาเห็นนะ คนอื่นที่เขาอาจจะไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ซึ่งการแชร์ออกไปเนี่ย มันเท่ากับว่าเป็นการแชร์สิทธิ์ให้กับคนอื่น อ่า ทีนี้ถ้าหากว่ามันเกิดกรณีที่ถูกการสวมสิทธิ์นะคะ หรือว่าเกิดกรณีการร้องเรียนในการใช้เนี่ย ในการใช้สิทธิ์ที่แบบโดยมิชอบอะทางบริษัทโฟร์โมสต์ทางเซเว่นแล้วก็ทางเพจอีจันนะคะ จะไม่รับผิดชอบนะคะ เพราะถือว่าแม่ๆแชร์ลง Facebook ไปเอง ใช่ค่ะ ได้หกข้อความก็แปลว่าได้หกแพ็ค แสดงว่าแม่ๆมีลูกสองคน เนาะ โอเค และที่สำคัญตัวคูปองตัวนี้ไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะคะ ส่วนแม่ที่ขอนมผง ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ก็เป็นเคอรี่ส่งเหมือนเดิมนะคะ นมผงเนี่ยเคอรี่ก็จะจัดส่งให้ถึงบ้าน แต่ว่าต้องรอน้อย ต้องรอนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ระบบในเรื่องของการขนส่งในเรื่องของโลจิสติกทั่วประเทศเนี่ย ทั้งประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่มันติดโควิดเนาะ รบกวนทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงว่ามันอาจจะล่าช้านะคะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่เปิดเข้าไปสามลิงก์ก็ได้สามแพ็คนะคะถ้าถ้ายังไม่ได้ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ เพราะว่าตอนนี้ระบบน่าจะกำลังทยอยส่งอยู่แหละ เพราะว่ามันตั้ง สามพัน สิทธิ์ลูกเพจ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ลงไปเฟสหนึ่งแล้วยังไม่ได้รับของเลย รอก่อนนะ ตอนนี้เคอรี่กำลังเร่งการจัดส่งให้นะคะ คือทางเราอะทางเราอะส่งไปแล้ว ทางเราเนี่ยจัดของแพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งให้ทางเคอรี่แล้ว ทีนี้มันก็จะเป็นหน้าที่ของเคอรี่ต่อไป ซึ่งตรงเนี้ยในเรื่องระบบของการขนส่งอะมันก็อาจจะมีปัญหานิดนึง เนื่องจากว่ามันมีสถานการณ์โควิด บางจังหวัดก็เป็นพื้นที่สีแดงที่มันจะต้อง เรื่องของการเข้าอะค่ะนะคะ รอแป๊บหนึ่ง เฟสหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ นมกล่องเราไม่ส่งนะลูกเพจ คือนมกล่องจะเป็นคูปอง เพราะว่านมกล่องเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นระบบการ ขนส่งอ่ะ เอ่อ กล่องมันค่อน <laughs> คือถ้ากล่องมันบุบหรือกล่องมันพังอ่ะ มันก็ มันก็เสียหายเนาะ มันก็จะทำให้กลายเป็นว่าเราลูกเพจอาจจะได้ของไม่ดีไปนะคะ เราก็เลยใช้เป็น M คูปองแทน เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องแพ็คเองด้วย ลูกเพจก็ไปเอาเองได้ด้วยหรือว่าถ้าหากว่าแม่ๆที่แบบติดโควิดแล้วกักตัวอยู่อย่างเงี้ย ไม่สามารถออกไปรับเองได้ ก็ให้สามี ให้พี่ ให้ญาติ ให้น้อง ให้อะไร ให้อา ให้พี่ป้าน้าอา อะไรที่ไว้ใจได้ก็ว่าไป ไปรับแทนให้ได้นะคะ แต่อย่าแชร์ลิงก์ให้คนอื่นเด็ดขาด นะคะ นมผงเป็นงานจัดส่งเคอรี่ค่ะ ต้องรอเฟสสามนะ คือตอนนี้เฟสสองมันปิดไปแล้วอะ เฟสหนึ่ง เฟสสองปิดไปแล้วจริงๆ คือถ้าหากว่าเราจะมีการทำการเปิดลงทะเบียนเนี่ย เราจะบอกล่วงหน้า ซึ่งล่าสุดอะ เหมือน เหมือนเฟสสามมาใกล้เข้ามาแล้วนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดู เอส เอ็ม เอส รอแป๊บหนึ่งค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะกำลังทยอยทยอยส่งกันนะ อ่ะ มีข่าวดีมาบอกว่าแม่ๆที่ต้องการนมนะคะ ในรอบการลงทะเบียนถัดไปก็คือรอบที่สามเนี่ย เฟสสามเนี่ย ใกล้เปิดแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมีวิธีการลงทะเบียนให้ นะคะ ตอนนี้เฟสหนึ่ง เฟสสอง เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เป็นขั้นตอนของการรับของแล้วก็จัดส่งของแล้วนะคะ รอเฟสสามอย่างเดียวเท่านั้น อ๋อ ลูกเพจแล้วก็อยากได้ต้องทำยังไง รอลงทะเบียนค่ะ ตอนนี้ปิดไปแล้วทั้งสองเฟสนะคะ รอลงทะเบียนเฟสสามนะคะ รอลงทะเบียนอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เฟสหนึ่งเฟสสองปิดไปแล้วเรียบร้อย เรากำลังที่จะกระจายของส่งไป ถ้าเป็นนมผงเนี่ย ก็คือเราจะส่งเคอรี่ ถ้าเป็นนมกล่องเนี่ย เราจะจัดส่งโดย อ่า เป็น m-คูปอง แล้วก็ให้ทางแม่ๆเนี่ยไปรับสแกนรับที่เซเว่นนะคะ นมกล่องตอนนี้จะเป็นของโฟร์โมสต์นะคะ ที่ได้ร่วมมือกับเรานะคะ แจกเป็นโฟร์โมสต์เท่านั้นนะคะ โฟร์โมสต์รสจืดนะ ไม่ใช่รสอื่น เฟสสามรอแป๊บหนึ่งค่ะ ยัง ยังไม่ระบุวันนะคะ แต่ว่าใกล้แล้วรอแป๊บหนึ่ง ถ้าหากว่าเปิดเนี่ย เดี๋ยวเราบอกล่วงหน้าแน่นอนนะคะเฟสสามยังไม่มาค่ะ แต่ใกล้แล้วค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ ทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะ อ๋อ จริงๆวันนี้เบลไม่ได้ไปออฟฟิศค่ะ พี่อารมณ์ฮอต เบลไปธุระ แต่ว่าเนี่ยตอนนี้เบลกำลังจะเข้าลง คือที่เบลไม่ได้ใส่ชุดอีจันเพราะว่าเบลไม่ได้ไปออฟฟิศแหละวันนี้เบลไปธุระ แต่เบลกำลังจะเข้าลงอะค่ะ แล้วเดี๋ยวไปทำธุระให้คุณแม่นะคะ วันนี้คือเบลลา เบลไปทำธุระให้คุณแม่ ก็น่าจะเจอเบลอีกที น่าจะวัน วันจันทร์เลย <laughs> น่าจะประมาณนั้น ตอนนี้เดี๋ยวเบลต้องทำธุระของ ของครอบครัวก่อน แต่ว่าก็ ก็จะพยายามมา มาไลฟ์สดในเรื่องของคูปองนมเรื่อยๆอะค่ะ เพื่อที่จะ เอ่อ อธิบายให้ลูกเพจเข้าใจนะคะ จะ จะพยายาม จะพยายามมา มาไลฟ์ให้ฟังตลอด อย่างวันนี้รอบแรกเบลไลฟ์ไปแล้ว อันนี้เป็นรอบที่สองนะคะ อ๋อ ลงเฟสสองเป็นรสหวานเหรอ คืองี้คุณแม่ คือที่ ที่ ที่เราจัดให้เป็นรสจืดอะ เพราะว่าแบบนี้ คือรสจืดเนี่ย มัน มันเหมือนว่าเป็น มันเป็นลักษณะที่แบบอยู่ตรงกลางอะ มันสามารถทานได้ทุกคนน่ะ แม่แม่ คือก็เลยให้เป็นรสจืดไป เพราะว่ามันกลางที่สุดแล้ว มันก็อารมณ์เหมือนแบบเวลาเราทำกับข้าวอะ เราทำรสชาติกลางๆ ก็คือทุกคนจะกินได้เนาะ เออ อันนี้มันก็เหมือนกัน ก็เลย เราก็เลยเลือกรสจืดเพื่อ เพื่อที่ว่า จะได้ทานง่าย คืออย่างบางคนแบบ คือ คืออย่างนี้ ถ้าหากว่าแบบ เรารวมกันรสช็อกโกแลต รสสตรอเบอรี่ รสเปรี้ยว รสหวาน รสอะไรอย่างเงี้ย คือ คือมันจะเยอะมาก มันจะยากต่อการคัดสรรแล้วก็จัดสรร ถ้าหากว่าเป็นรสจืดไปเลยอย่างเดียวทีเดียวเนี่ย เป็นรสกลางๆเนี่ย เบลเชื่อว่าทุกคนทานรสจืดได้นะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่เบลเชื่อว่าอาจจะทานได้ อย่างเบล เบลก็ไม่ชอบรสนมรสจืดเหมือนกัน แต่เบลก็ทานได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ลูกเพจ มัน มัน มันง่าย มันง่ายต่อการที่จะจัดสรร มันง่ายต่อการที่ เอ่อ จัดระบบด้วยนะคะ <laughs> รอเฟสสามนะพี่นิตยา กล่องกำลังใจตอนนี้ แพ็คส่งไปแล้ว น่าจะติดอยู่ที่การแบบพวก เอ่อ โลจิสติก หรือว่าการขนส่งแล้วแหละ รอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เรื่องการขนส่งทั่วประเทศเลย มันตอนนี้มัน มันติดขัดในเรื่องของโควิดด้วยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ ถ้าลงทะเบียนมาแล้วเราก็แบบสำเร็จอะได้แน่นอนนะคะ พี่นันทิดาลงทะเบียนมาแล้วใช่ไหมคะ ลงทะเบียนมาเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาเนอะ ถ้าหากว่าลงทะเบียนที่ สิบสอง สิงหาแล้วก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส เนี่ยรอแป๊บหนึ่ง คือตอนนี้เซเว่นกำลังทยอย ส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ คือเริ่มทยอยส่งตั้งแต่เวลาตอน สิบโมงนะคะ รอนิดนึง หรือถ้าหากว่าไม่ได้วันนี้ก็พรุ่ง พรุ่งนี้ก็ยังทันนะ เพราะว่า เอ่อ ตัวคูปองอะค่ะ มันมีอายุการใช้งานอยู่ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ก็คือสิ้นเดือนเลยนะคะ แง่ คุณแม่บอกว่ามีเลือกสามคนได้คูปองสามอันเอง โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สมัครแล้วแต่ยังไม่มี เอส เอ็ม เอส รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้นะคะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้นะ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง เอ่อ เดี๋ยวตอนนี้เบลก็จะถึงโรงเรียนแล้วเนาะ โอเค ลูกเพจเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วก็เรื่องขั้นตอนวิธีการต่างๆเนี่ยค่ะ ถ้าได้รับคูปองแล้วก็ไป ไปแลกที่เซเว่นได้เลย ตอนนี้เดี๋ยวเบลจะขอจบไลฟ์ก่อน เดี๋ยวเบลขอไปทำธุระของครอบครัวเบลก่อน พอดีว่าวันนี้เบลลา แต่ว่า มาอธิบายเรื่องวิธีการให้ลูกเพจนะ แต่ว่าจะพยายามมาไลฟ์ให้ฟังตลอด แล้วก็เรื่องของคูปองวิธีการอะไรอย่างเงี้ย เบลมีเป็นคลิปนะ มีเป็นคลิปอธิบายเอาไว้นะคะ แล้วก็มีเป็นภาพอธิบายเอาไว้ด้วย และที่สำคัญย้ำเลยว่าอย่าแชร์ลิงก์ลงบนโซเชียลเด็ดขาดนะคะ โอเค เดี๋ยวเบลขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน เพราะเดี๋ยวเบลขออนุญาตไปทำธุระส่วนตัวของตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์ต่อไป แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจอีจันนะจ๊ะ เฟสสาม รอเลยจ้ะ ใกล้แล้ว จอดรถก่อน